ท่านผู้ชมครับถ้าอยากได้สินค้านะฮะต้องรีบจดเบอร์ไว้ก่อนเลยนะครับจดเบอร์ที่ครับเอากระดาษปากกามาจดเลยนะฮะที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้คือเบอร์ 02 3789 555 อย่าทักข้อความมาเพราะว่าการทักข้อความมาเนี่ยท่านผู้ชมบางทีเนี่ย พนักงานของเรามันไม่เห็นข้อความ ก็เลยไม่ได้ตอบลูกค้าแต่ถ้าโทรมาเนี่ยท่านผู้ชมกริ๊งกริ๊งกริ๊งเขารับเลยแล้วจะจัดส่งสินค้าไปให้ที่บ้านเมื่อจัดส่งสินค้าไปให้ที่บ้านแล้วท่านค่อยชำระค่าสินค้าที่บ้านได้เลยนะครับโทรมาได้ 24 ชั่วโมงจะมีน้องๆทีมงานพนักงานคอยรับโทรศัพท์นะฮะอำนวยความสะดวกให้ท่านเนี่ย 24 ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยโทรมาได้ตลอดเห็นไหมฮะน้องๆทีมงานของเรานะฮะกำลังแพ็คของกันส่งกันมากมายบริการเก็บเงินปลายทางครับโทรมาที่เบอร์ 02 3789 555 อยากได้อะไรก็สั่งสั่งเสร็จแล้วบริษัทจะส่งไปให้ที่บ้านของท่านแล้วท่านค่อยชำระค่าสินค้าที่บ้านได้เลยครับเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับเราจะต้องโทรเท่านั้น
โอมมะอาอุพุทโธนะโมพุทธายะสิทธัง เปิดอักขระยันตังนะโมพุทธายะ เปิดมงคลจักรวาล16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเปิดทรัพย์สินนานาเปิดสิ่งดีงามหลั่งไหลมีมาเปิดพุทธอุปถัมภ์เกื้อหนุนรักษาเปิดโอมมหารวยด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะสิทธิ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะพ่อพามนะให้เราคิดดีพูดดีทำดี
บุญมันจิตใจสว่างแล้วเป็นเหตุไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
คุณแม่
ค่ะ
พระคาถานะโมพุทธายะเนี่ยถ้าเราสวดภาวนาในยามที่แบบเราทุกข์ใจไม่สบายใจนะ แล้วเราก็คิดดีพูดดีทำดีไปด้วยนะ
ค่ะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจให้กระทำแต่ความดีเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าย่อมมีแต่ความสุขความเจริญนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปไหนค้าขายก็ดีเนี่ย
ค่ะ
พูดดีเห็นไหม
ค่ะ
ก็ย่อมมีแต่คนรักเมตตาอยากอุดหนุนอยากซื้อ
ค่ะ
ไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีใครคิดร้ายกับเรา
ถูกต้องค่ะ
นะฮะดังนั้นนะครับ มีแต่สิ่งเป็นมหามงคลใครที่อยากได้ตรงนี้เอาละครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะเราลดราคาให้ฉลอง15 ปีทองที่บริษัทสร้างสรรค์มาจาก 1,200 บาทตัด เลขพันออกไปเลยครับตัดเลขพันออกไปเลย
โอ้โฮ
เหลือแค่200 บาท
มาแล้วนาฬิกาที่ทั้งสวยและเป็นมงคล รุ่นใหม่ล่าสุดนาฬิกายันนะโมพุทธายะ มีให้ท่านเป็นเจ้าของทั้งของสุภาพบุรุษและของสุภาพสตรี ของผู้ชายหน้าปัดสีน้ำเงิน และสีดำของผู้หญิงเพชรสุดสวยหรูอลังการเมื่อเพชรโดนกระแสงไฟเพชรจะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งสุดสวยงามเหมาะอย่างยิ่งที่สวมใส่ไปงานสังคมไปประชุมไปทานเลี้ยงและกระจกกันรอยขูดขีดได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกันน้ำได้อย่างมั่นใจในราคาเพียงเรือนละ 199 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาท เข้าพิธีอัญเชิญจิตอธิษฐานอย่างยิ่งใหญ่กับงานประจำปี หนุนดวง โชคลาภเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นสีสิริมงคลกับผู้ที่สวมใส่บูชาของผู้ชายให้เป็นเจ้าของวันนี้ในราคาเพียง 200 บาท จากราคาปกติราคาเรือนละ 1,200 บาท พิเศษเปิดตัวให้เป็นเจ้าของไปเลยเพียง 200 บาท ฉลอง 15 ปีทองให้เป็นเจ้าของไปเลยเพียงวันละ 100 ท่านเท่านั้น และมีบริการเก็บเงินปลายทางเพียง 50 บาท และขอให้ทุกท่านที่สั่งซื้อสินค้าแล้ว และขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ให้ความรักและความศรัทธาในการทำงานของบริษัทของเรา
200 บาทนี่โอ้โหท่านผู้ชมไปเถอะครับราคานี้เป็นที่แบบว่าใส่ลุยสวนลุยนากันน้ำได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
นาฬิกาที่กันน้ำได้เนี่ยแล้วมียันโดดเด่นเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยอย่างเงี้ยคือยันที่เป็นมหามงคลยันนะโมพุทธายะประดับไว้เนี่ย ทั้งของผู้ชายก็ดีและของสุภาพสตรีก็ดีเนี่ย ไม่มีใครกล้าผลิตมาได้แต่เราบอกแล้วว่ารอบนี้เราขอมอบให้แต่นี้มาดูความคงทนนะนาฬิกาของเรานะครับท่านผู้ชมคงทนมากเลย
ค่ะ
ไม่แตกไม่พังง่ายๆ
ค่ะ
คือนาฬิกาเนี่ยหรือสินค้าสิ่งของที่ใช้ไปเนี่ยมันต้องมีแตกพังอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แต่ต้องไม่แตกไม่พังง่ายๆ
ใช่
ถ้าแตกพังง่ายไม่มีคุณภาพแต่เราจะเทสต่อหน้านายตำรวจของเราเลยว่าสินค้าของเราไม่แตกไม่พังง่ายๆนะครับผมกราบขออนุญาตท่านนะเดี๋ยวเทสให้ท่านดูนะครับท่านผู้ชมดูไปด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอานาฬิกาเนี่ยทุบไปตรงนี้นะครับดูซิว่ากระจกจะแตกไหมนะครับพร้อมนะกล้องอยู่ตรงนี้เลยครับกระแทกเลยนะครับอย่างนี้เลยนะฮะ
ถูกต้อง
นี่ เข็มหลุดไหม นี่กระจกแตกไหม ไม่แตกเข็มก็ไม่หลุดนะฮะกลับเรียนให้ท่านดูนะฮะเห็นไหมฮะ
ครับครับไม่แตกครับยืนยัน <laughs> ปกติฮะยังเดินนะยัง
<laughs> ยังเดินอยู่นะครับเอาละครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช้ได้ ครับผม
คุณภาพคู่กับคุณธรรมกว่า 15 ปีแล้วที่เราผลิตนาฬิกาที่หน้าปัดก็ดีหรือด้านหลังก็ดีเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยรุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดคือยันต์นะโมพุทธายะให้เป็นเจ้าของไปเลยครับ200 บาทเท่านั้นครับของผู้ชายก็200 บาทของผู้หญิงก็200 บาทนี่นะฮะรีบโทรไปด่วนนะฮะที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ท่านผู้ชมครับที่สำคัญนะฮะเวลาที่สนใจสินค้าเนี่ยต้องโทรเท่านั้นนะครับขอย้ำนะฮะโทรเท่านั้นฮะโทรมาสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้คือเบอร์ 023789555 ขอย้ำนะครับท่านผู้ชมครับโทรมาได้ 24 ชั่วโมงจะมีน้องๆทีมงานพนักงานคอยรับโทรศัพท์นะฮะอำนวยความสะดวกให้ท่านเนี่ย 24 ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยโทรมาได้ตลอดมีพนักงานอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันพักนะครับนี่ฮะน้องๆเต็มไปหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าอยากได้สินค้านะฮะต้องรีบจดเบอร์ไว้ก่อนเลยนะครับจดเบอร์ที่ครับเอากระดาษปากกามาจดเลยนะฮะที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้คือเบอร์ 02 3789 555 จดเบอร์ไว้เลยครับ 02 3789 555 นะครับเอากระดาษเอาปากกามาครับท่านผู้ชมถ้าอยากได้สินค้านะฮะจดเบอร์ไว้ก่อนเลย 02 3789 555 นะครับพอดูรายการจบแล้วก็โทรมาสั่งซื้อที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับเห็นไหมฮะน้องๆทีมงานของเรานะฮะกำลังแพ็คของกันส่งกันมากมายบริการเก็บเงินปลายทางครับโทรมาที่เบอร์ 02 3789 555 อยากได้อะไรก็สั่งเสร็จแล้วบริษัทจะส่งไปให้ที่บ้านของท่านแล้วท่านค่อยชำระค่าสินค้าที่บ้านได้เลยครับเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับเราจะต้องโทรเท่านั้นอยากได้สินค้าโทรเลยครับอย่าทักข้อความมาเพราะว่าการทักข้อความมาเนี่ยท่านผู้ชมบางทีเนี่ยพนักงานของเรามันไม่เห็นข้อความ ก็เลยไม่ได้ตอบลูกค้าแต่ถ้าโทรมาเนี่ยท่านผู้ชมกริ๊งกริ๊งกริ๊งเขารับเลยแล้วจะจัดส่งสินค้าไปให้ที่บ้านเมื่อจัดส่งสินค้าไปให้ที่บ้านแล้วท่านค่อยชำระค่าสินค้าที่บ้านได้เลยนะครับเอาละครับขอย้ำนะฮะ ขอให้ท่านเนี่ยที่อยากได้สินค้าต้องโทรเท่านั้นโทรมามีน้องๆมีพนักงานคอยรับสายคอยดูแล24 ชั่วโมงโทรถึงตัวเลยครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้า โทรได้เลย24 ชั่วโมงขอย้ำนะฮะโทรเท่านั้นนะฮะโทรเลยครับ24 ชั่วโมงที่เบอร์ 02 3789 555 ครับวันนี้นะครับผมขอกราบขอบคุณคุณแม่นกจันทนาสิริผลนะครับ
ครับท่านยินดีครับ
ดาราตุ๊กตาทองแห่งประเทศไทยแล้วก็พ่อพามของเรานะครับและท่านผู้กำกับนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงท่านผู้ชมครับครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วอยากได้
ครับครับ
ให้รางวัลชีวิตวันนี้เพียง200 บาทเก็บเงินปลายทางส่งของให้ที่บ้านก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินค่าสินค้าที่บ้านได้เลยนะครับค่าจะส่ง50 บาทสินค้าแตกหักพังมีปัญหาภายใน7 วันเปลี่ยนเรือนใหม่ภายใน1 ปีซ่อมฟรีค่าแรงไม่พอนะ
ไม่พอ
ผมขอมอบวัตถุมงคลจากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุนี่ท่านผู้ชมอยู่ในพานทองนี่เลยนะฮะ
สาธุ สาธุ
นี่นะครับนี่นะคุณแม่พ่อพามท่านผู้กำกับ
ค่ะ
ครับ
ท่านเจ้าคุณอลงกตมอบมาให้นะครับเป็นเหรียญที่ท่านสร้างมาเรียกว่า เป็นเหรียญแห่งความเป็นมงคลยิ่งนักนี่นะฮะ
ค่ะผ้าสวยมากผ้าสวยมาก
อีกหนึ่งองค์ สวยนะคุณแม่เนาะ
สวยมากเลยค่ะ
แล้วก็มีรูปท่านเจ้าคุณ
ข้างหลัง
อลงกตอยู่ด้านหลังด้วย
ค่ะค่ะ
นะฮะ และที่สำคัญครับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตมอบหมากฝรั่ง
ค่ะ
เชียร์ไทยมาให้ด้วย
เชียร์ไทยด้วย
จาก ใจฟ้าอะคาเดมี่
ใช่ค่ะ
นะฮะเนี่ยท่านผู้ชมได้หมดนี่เลยนะฮะ
แล้วก็มีรูป magazine นะติดไว้เป็นมงคลกับบ้านเพื่อบูชา
อ้าว มีรูปอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ค่ะรูป magazine นะคะ8x10นะคะท่าน
อ๋อของท่านเจ้าคุณอลงกตให้ด้วยแห่งวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยได้หมดนี่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับนาฬิกาเลือกเอาครับท่านผู้ชมเราจะเลือกเอาว่าเอาของสุภาพบุรุษหรือของสุภาพสตรีก็เลือกเลยหนึ่งเรือนนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะท่าน
แล้วก็ได้ ชุดพานอย่างนี้ไปเลยครับ1ชุดส่งไปมอบให้เป็นของขวัญให้ลูกให้หลานไปนะครับแล้วก็มีรูปท่านเจ้าคุณอลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุแบบนี้ด้วยสวยงามแล้วก็เป็นมงคลยิ่งนักเลยนะครับเอาไปใส่กรอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละฮะพระนักปฏิบัติพระผู้บริหาร ท่านเจ้าคุณอลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุครับเอาละฮะท่านผู้ชมครับรีบโทรมาสั่งซื้อด่วนนะฮะที่เบอร์
ค่ะ
02 3789 555 เลยนะครับเอาละครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะเราลดราคาให้ฉลอง15 ปีทองที่บริษัทสร้างสรรค์มาจาก 1,200 บาทตัด เลขพันออกไปเลยครับตัดเลขพันออกไปเลย
โอ้โห
เหลือแค่200 บาท
ค่ะ
200 บาทนี่โอ้โหท่านผู้ชมไปเลยครับราคานี้เป็นที่แบบว่าใส่ลุยสวนลุยนากันน้ำได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
นาฬิกาที่กันน้ำได้เนี่ยแล้วมียันโดดเด่นเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยอย่างเงี้ยคือยันที่เป็นมหามงคลยันนะโมพุทธายะประดับไว้เนี่ย ทั้งของผู้ชายก็ดีและของสุภาพสตรีก็ดีเนี่ย ไม่มีใครกล้าผลิตมาได้
พิเศษเหรียญของท่านเจ้าคุณอลงกตซึ่งทรงคุณค่าแก่การอนุรักษ์รักษาไว้เป็นยิ่งนักและรูปถ่ายของท่านเจ้าคุณอีกหนึ่งรูปถ้าหมดแล้วจะน่าเสียดายเป็นยิ่งนักดังนั้นควรเก็บรักษาคุณค่าเอาไว้ให้ดี